สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะ สนุกไทยกับครูบา ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการฟังและการดูนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะ การฟังและการดูนะคะ เนื้อหาของบทเรียนนี้ หรือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในบทเรียนนี้ ก็คือ 1. ความเป็นมาของการฟังและการดู 2. ข้อควรปฏิบัติในการฟังและการดู 3. มารยาทในการฟังและการดูนะคะ เป็นไงบ้างคะ รู้เนื้อหาแล้วใช่ไหมคะ ถ้ารู้แล้วเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ อ้าวประวัติความเป็นมาของการฟังและการดูนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ การติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวันมีความจำเป็นมากนะคะ เดิมสมัยก่อนเราจะใช้ทักษะการฟังมากกว่าทักษะอื่นนะคะ แต่ในปัจจุบันมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเป็นอย่างมากนะคะ เทคโนโลยีมีความทันสมัยขึ้น ฉะนั้นทำให้เกิดสื่อใหม่ๆขึ้นมากมาย เช่น ภาพนิ่ง โทรทัศน์ วีดิทัศน์ ภาพเคลื่อนไหวประกอบเสียงทางโทรศัพท์เคลื่อนที่ การแสดงต่างๆนะคะทำให้ได้รับรู้เรื่องราวข่าวสารได้จากการฟังและการดูมากมายนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกฟังเลือกดูได้ตามความต้องการของเราเองนะคะ นี่คือความเป็นมาของการฟังและการดูนะคะ เรามาดู ข้อควรปฏิบัติในการฟังและการดูนะคะ ว่าเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะหนึ่งเราจะต้องเลือกฟังและดูตามจุดมุ่งหมายที่เราต้องการนะคะ เราเลือกฟังดูตามจุดมุ่งหมายที่เราต้องการ ว่าเราฟังเพื่อหาความรู้ ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่อให้เกิดข้อคิดและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สองเราจะต้องทำยังไงคะ ถ้าเราเลือกได้นะคะ เราควรเลือกผู้พูดที่เป็นนักพูดที่ดีนะคะถ้าเราเลือกได้ในการดูการฟัง เราควรเลือกผู้พูดที่เป็นนักพูดที่ดี มองโลกในแง่ดี พูดเรื่องสร้างสรรค์ให้ความรู้ที่ถูกต้องนะคะ หรือเลือกฟังหรือดูสื่อที่มีคุณภาพอยู่ในคุณภาพที่ดีนะคะ หรือการแสดงที่มีมาตรฐานนะคะ ถ้าเราเลือกได้ให้เราเลือกแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้พูด สื่อ หรือการแสดงที่เราจะได้ฟังหรือได้ดูนะคะ เราต้องเลือกนิดหนึ่งนะคะนักเรียน ปฏิบัติ ข้อต่อไปนะคะว่าเราจะต้องทำอย่างไร ข้อควรปฏิบัติในการฟังและการดูข้อที่ 3 คือตั้งใจมีจิตใจจดจ่ออยู่กับการฟังหรือการดูในขณะนั้นนะคะ เราไม่วอกแวกนะคะ ตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องราวนะคะ เมื่อเราตั้งใจฟังแล้วเราก็จะต้อง 4 พยายามคิดตามเรื่องราวนั้นแล้วก็คิดพิจารณาไตร่ตรองเรื่องที่ฟังหรือดูว่าสมเหตุสมผลหรือไม่มีความน่าเชื่อถือเพียงใดนะคะเราต้องคิดตามด้วยนะคะเรื่องราวที่เขาพูดจากการฟังและการดูนะคะเอาข้อต่อไปกันเลยนะคะข้อต่อ ไปข้อควรปฏิบัติในการฟังและการดูก็คือพิจารณานะคะ5พิจารณาว่าผู้พูดมีจุดประสงค์หรือตั้งใจ บอกผู้ฟังว่าอย่างไร เพราะเหตุผลอะไรเขาถึงพูดให้เราฟังแบบนั้นนะคะข้อต่อไปนะคะ เราจะต้อง6จดบันทึกสาระสำคัญไว้เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่เราต่อไปนะคะเพื่อบันทึก ให้เกิดความรู้ใช่ไหมคะเพื่อกันลืมบันทึกไว้เพื่อกันลืมเพื่อนำมาใช้ครั้งต่อไปได้นะคะ ของข้อควรปฏิบัติในการฟังและการดูก็คือพยายามหาข้อคิดที่เป็นประโยชน์จากการฟังและการดูนะคะเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะในสิ่งที่ดีนะคะสิ่งที่ดีนะคะเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ว่ามีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เราได้ฟังได้ดูมาเป็นอย่างไรนะคะและนำไปใช้ได้นะคะเอาส่วนที่ดีนะคะส่วนข้อความที่บกพร่องก็นำไปเป็นบทเรียนสอนใจเราได้นะคะนี่คือข้อควรปฏิบัติในการฟังและการดูนะคะเป็นไงบ้างคะนักเรียนปฏิบัติได้ไหมคะ เราเป็นคนเก่งอยู่แล้วฉะนั้นเราปฏิบัติได้นะคะเราจะต้องปฏิบัตินะคะถือเป็นสิ่งที่ดีนะคะการฟังและการดูนะคะ เรามาดูมารยาทในการฟังและการดูในที่สาธารณะนะคะมารยาทในการฟังและการดูในที่สาธารณะเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรหนึ่งเราจะต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยเพื่อให้เกียรติผู้พูดผู้แสดงหรือสถานที่นะคะ2ไปถึงสถานที่ก่อนเวลานะคะเพื่อเราจะได้เตรียมตัวเองหาที่นั่งที่มันเหมาะสมนะคะข้อต่อไปนะคะนักเรียน อะไรคะมารยาทในการฟังและการดูในที่สาธารณะก็คือ 3 ไม่ทำอะไรที่เป็นการรบกวนผู้พูดนะคะเช่นพูดคุยโห่ร้องเสียงดังรับโทรศัพท์รับประทานอาหารนะคะขณะที่ฟังหรือดูนะคะไม่ทำแบบนี้นะคะรบกวนผู้พูดในขณะที่เราฟังหรือดูนะคะเราไม่พูดคุยนะคะแสดงมารยาทที่ไม่ดีนะคะ ถ้าเรามีความจำเป็นเราก็จะต้องลุกขึ้นออกจากสถานที่นั้นๆนะคะ 4นั่งฟังหรือดูด้วยอาการสำรวมนะคะต้องมีการสำรวมนะคะงดเว้นการกระทำที่เป็นการรบกวนผู้อื่นนะคะรบกวนผู้อื่นเช่นเดินไปมานะคะการเดินไปมาแบบนี้เป็นมารยาทที่ไม่ดีเลยนะคะฉะนั้นเราจะไม่ปฏิบัตินะคะข้อต่อไปนะคะนักเรียนข้อต่อ จะต้องทำยังไงคะข้อที่5ข้อที่5เราจะต้อง ถ้าต้องการซักถาม นะคะซักถามข้อสงสัยควรยกมือขึ้นหรือขออนุญาตผู้พูดก่อนนะคะและ ถามผู้พูดเมื่อผู้พูดพูดจบนะคะเราก็ซักถามข้อสงสัยได้นะคะข้อที่6ไม่ควรเดินเข้าออกขณะที่ผู้พูดกำลังพูดนะคะถ้าจำเป็นควรทำความเคารพเสียก่อนก่อนที่จะ ออกไปนะคะอาจจะคำนับ1ครั้งหรือยกมือไหว้1ครั้งแล้วก็เดินออกไปนะคะข้อสุดท้ายนะคะ มารยาทในการฟังและการดูในที่สาธารณะเราจะต้องทำยังไงคะเมื่อผู้พูดพูดจบเราควรปรบมือนะคะหรือปรบมือให้เกียรติผู้พูดนะคะเพราะว่าเราจะได้เป็น กำลังใจให้ผู้พูดปรบมือให้เป็นฝันและกำลังใจแก่ผู้พูดนะคะเป็นไงบ้างคะนักเรียนมารยาทในการฟังและการดูในที่สาธารณะเราจะต้องปฏิบัติด้วยนะคะอย่าลืมนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะในการพูดคุยสื่อสารกับบุคคลต่างๆนะคะการฟังการดูก็เหมือนกันนะคะจากการฟังการดูนะคะนักเรียนเข้าใจไหมคะถ้าเข้าใจแล้ว เรา ทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียนให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะลงในหนังสือทักษะภาษาหน้าที่ 139 ถึง 140 นะคะในหัวข้อที่ 4 นะคะก็คือการคัดลายมือนะคะถ้านักเรียนคนใด ทำแล้วมันไม่พอ สิ่งที่เขาเว้นไว้ไม่พอให้นักเรียนทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะนักเรียนนะคะพื้นที่ไม่พอทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยได้นะคะ อย่าลืมทำเสร็จแล้วส่งครูด้วยนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้หมดเวลาเรียนแล้วนะคะเจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ